ก็ขอวะนะ
พี่นี่ผมมีพี่นี่ผมมีอะไรจะบอก
ก็ขอให้ ว่า
ขอใจที่เคยให้เธอไว้อะเอาคืนมา แต่ลืมไปว่ะ เธอไม่ได้รับมันไว้ตั้งแต่แรก
โอ้ย ผมไม่ได้อกหักแล้วนะครับคุณ
โอเคอะว่าคุณเนาะกระต่ายน่ารักอะ
ผม <laughs> โอ้ยกระต่ายผมออกจะน่ารักอะ
ของพี่นิกก็พี่นิกชอบพูดอ่ะเฮ้ยกระต่ายน่ารักตัวเนี้ย
ใช่ใช่มันน่ารักอะ โอ้ย น่ารักสุด
พี่นิกอะชอบพูดแบบพูดตลอดอะแบบเดี๋ยวน้องสาวว่า
<laughs> กระต่ายน่ารักกระต่ายน่ารักนะ เอ้าคินเดินไปแล้ว L มีคนดูไหม
ไม่ลืมดูกลางเลย
ยาวไม่ไหว โอ้โหยิงไก่แท้ๆหมด
โหยิงโคตรนานเลยเฮีย
อนาคิน
ยัดแม่
ไม่เหมือนที่เจ็บตัวเฮีย
มิด
ตัวไหนก็ตาม
มิดทุกดอก
แล้วเขาลองเลยดิเอาคิดมาปะ
ไม่มา มันไม่เหมือนนะวะ
อยากลอง
นี่ใส่วิ่งไม่เหมือนเลยมันต้องใส่ล่ำสี่มั้ง
ไม่โดนได้ไงวะ
ก่อน
บ้านวะ
ไอ้เหี้ย GG ชัวร์ไม่ได้เล่น
เราได้นี่เราได้เล่นเยอะกว่าเดิมไงเห็นปะ
อ่า
แคนใหม่
แค้นไหม ที่เธอไม่เคยต้องการ
แฟนนะมันแฟน
อ๋อ <laughs> อุ๊ยเม็ดเดียว อุ๊ย โอ้ยกูไม่ได้เล่นเลยสัตว์โอ้ยศูนย์ศูนย์ กูมีอะไรเล่นละ
โอ
เอ้อสุดยอด
นี้คุณแกล้งน้องผมทำไม
เจ
หยุดความร้อนแรงผมซะแล้ว
เนี่ย
เล่นแต่เล่นเลย
คนแกล้ง
หยุดความร้อนแรงผมซะแล้ว
แกล้งน้องผมทำไม
<laughs>
เดี๋ยวพอเดี๋ยวพอตบกันอื้อ แล้วก็ไว้อะไร
หยุดความร้อนแรงผมซะแล้วเครื่องกำลังติดเลย
<laughs>
เครื่องกำลังร้อนๆเลย
ไม่ไหว
อ๋อแกล้งเกิ
เครื่อง
น
ติดจัดตอนนี้
ไม่เห็นแล้วฝั่งนู้นเลย
ไม่ลืมชาร์จแบตอีกแล้วเรื่องชาร์จแบต
มันวิ่งกันเลย
<laughs> อย่างถ้าเมื่อกี้ถ้ายิงก็คืองอนเลยอะ
ยี่เอายี่เอาอีกเหรอ
<laughs> เอาดิเอาดิเอาดิ
โอ้โหเยอะเลยเฮียมันว่า
เอาดิ
มาเด
แย่แย่เอาดิ เฮ้ยหิวคิวกันหิวคิวกัน ไปเอแล้ว นี่นี่ ไม่ให้ได้กูไม่ให้แค่นั้นแหละ ชิ
ตัวเลยเหี้ย
เฮ้ยไอพวกนั้น stream อยู่อ่ะไอพวกที่เมื่อวานกับเราอ่ะ
เฮ้ยแอดแอดว่ะ
ไอพวก
เฮ้ยเดี๋ยวผมมานะผมไปปูที่นอนก่อน
ที่ เฮ้ย
อ๋อเดี๋ยว
โหนานปะเนี่ย
แป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวรีบมา
โอเค เนี่ยไอเนี่ยมัน stream อยู่